บันทึกไทยเบฟหน้านี้ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีส่งมอบโรงพักช้างให้กับพลายทองใบณหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ ณ ศูนย์คชศึกษาบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราสามารถเดินชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความผูกพันของคนกับช้างรวมทั้งประเพณีและวัฒนธรรมได้อย่างใกล้ชิดภายในศูนย์คชศึกษามีช้างที่ถูกรวบรวมจากทั่วทุกสารทิศของจังหวัดสุรินทร์กว่า 200 เชือกแต่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีลักษณะโดดเด่นกว่าใครเพื่อน เปรียบได้กับเป็นเพชรเม็ดงามของหมู่บ้านช้างแห่งนี้ก็ว่าได้ และช้างเชือกที่ว่านี้ก็มีนามว่าพลายทองใบนั่นเองพลายทองใบเป็นช้างเพศผู้ที่มีรูปร่างสง่างามด้วยความสูงถึง3 เมตร 80 เซนติเมตรและงาสีขาวนวลที่มีความยาวกว่า 2 เมตร ปัจจุบันพลายทองใบอยู่ในโครงการนำช้างคืนถิ่นเพื่อพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิด และยังเป็นเจ้าของตำนานอันยิ่งใหญ่ ด้วยการรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ในภาพยนตร์โฆษณาชื่อดังในปี 2537 ครั้งนี้พลายทองใบกำลังก้าวเข้าสู่มัชฌิมวัยหากได้อยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีความกว้างขวางสงบและสบายย่อมส่งผลให้พลายทองใบมีอารมณ์ที่แจ่มใสและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจึงได้ทำการจัดสร้างโรงพักช้างแห่งใหม่บนเนื้อที่1 ไร่ของศูนย์คชศึกษาเพื่อให้พลายทองใบได้อยู่อาศัยในโรงพักช้างที่สวยงามเหมาะสมกับเกียรติประวัติของพลายทองใบให้สมกับเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยตั้งแต่สมัยบรรพกาล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน